สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้เรามาอัปเดตนะครับผมรถที่เหลืออยู่ที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ สันติแทรกเตอร์ฟาร์มนะครับผม วันนี้นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นสามสิบหก L สามหกนะครับผมศูนย์แปด เอส พี นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้สวยๆเดิมๆนะครับ L สามหก ศูนย์แปด เอส พี คันนี้เปิดในราคานะครับผม สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ คันนี้ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ครับผม คันนี้นะฮะ L สามหก นะครับ สวยๆเลยนะครับ ครับผม ราคานี้ตรวจเช็คให้นะครับ ราคานี้เราตรวจเช็คให้นะครับ แล้วคันที่สองนะครับ จะเป็นตัว L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้เปิดในราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้จะเป็นตัว ดี ที นะครับ ส่วนสามหก คันนี้เป็นตัว เอส พี นะครับ อันนี้ครับผม คันนี้เปิดในราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ นะครับผมนะครับ ส่วนคันนี้ L สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้ติดจองแล้วนะครับ แล้วก็ L สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะครับผม คันนี้ตรวจเช็คให้แล้ว เปลี่ยนราคาให้ใหม่แล้วนะครับผม คันนี้ตรวจเช็คให้นะครับผม ทำสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผม คันนี้เปิดในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทได้อะไรมั่ง ได้ใบดัน แล้วก็เป็นผานหลังนะครับ เป็นผานพวนนะครับ นะครับผมเนาะ ครับ คันนี้ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับผม ลูกค้าไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ครับผม ยางหน้ายางหลังก็สวยๆเลยนะครับผม ครับ ส่วนคันนี้นะครับผมเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับผม คันนี้ในเปิดในราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม ดาวหกหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนเก้า ดาวหกหมื่น บาท รถคันนี้น่าจะใช้อยู่ประมาณ สองร้อย ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูชั่วโมงการทำงานนะครับ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ คันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม สวยๆเลยนะครับ คันนี้เปิดในราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ครับผม ครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์หกสอง แปดหกสอง สองหนึ่งเจ็ดห้า ศูนย์หกสอง แปดหกสอง สองหนึ่งเจ็ดห้า นะครับผม สันติแทรกเตอร์ฟาร์มนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ